มานี่มานี่ออกมานี่เลยออกมามา ไปเลยนะไปไป อยู่ตรงนี้แหละ
ออย นี่มันอะไรกันน่ะ ไหนบอกว่าเราจะไปทำงานกันที่กรุงเทพไง
ไปกรุงเทพน่ะใช่แต่แกไปคนเดียวน้องสาวฉันฉันไม่ให้ไปหรอก
ออย นี่มันหมายความว่าไง
ก็หมายความว่าออยเลิกกับพี่นะสิ
แล้วลูกของเราละออย
แกก็เอาไปด้วย
แต่ลูกของเราไม่ผิดนะออย
ออยไอ้เสิร์ชมันจนให้ลูกมันไปอย่างดีแล้ว
ฉันไม่มีลูก
ออย หมามันยังรักลูกของมันเลยนะ อย่าทำแบบนี้เลยนะออย
แหมประชดประชันอย่าไปยุ่งกับมันเลยออยไปขึ้นรถ
ออย ออย
ไป
ออย
ฉันนะ ออกไป ไอ้เสิร์ชไอ้ยาจกอย่ามายุ่งกับน้องสาวฉันไปออยขึ้นรถ
ไม่ต้องกลัวนะลูก ลูกคนเดียวพ่อเลี้ยงได้
ข่าวลูกแม่ แม่คิดถึงจังเลยลูก แม่ขอโทษนะที่ต้องพาหนูมาขาย เพราะแม่ต้องเอาเงินไปใช้หนี้เขาลูก
เฮ้ยเจ๊จุ๋ม
ว้ายตะเปียก
จะวิ่งไปไหน อย่าหนี ติดหนี้แล้วเมื่อไหร่จะจ่าย
ก็คนมันไม่มีจะให้ฉันเอามาจากไหน
สมน้ำหน้าพวกผีพนัน จำใส่กะโหลกแกไว้ด้วย การพนันไม่เคยทำให้ใครรวยมีแต่จะหมดตัวไปเรื่อยๆ
หยุดไปเลยตะเปียกแกไม่ใช่ผัวฉันไม่ต้องมาสอน
โธ่เจ๊จุ๋ม คนอย่างแกฉันไม่เอามาทำเมียหรอก
จะเอามาจ่ายดอกเหรอป้าจุ๋ม มันไม่พอหรอกนะ
ป้ารู้ว่ามันไม่พอแต่ป้าไม่ได้มาจ่ายดอกหรอก ป้าเอามาขาย ได้ทั้ง2-3 พันก็ยังดี
ป้า ถ้าป้าไม่จ่ายดอกวันนี้ ฉันจะไปยึดที่แล้วนะ
ยึดไปได้เลยจ้ะป้าไม่มีปัญญาใช้หนี้อยู่แล้ว
เฮ้ย รู้ไหม ทำไมคนร่ำรวยอย่างป้าถึงหมดเนื้อหมดตัว
เออรู้ค่ะ เป็นเพราะป้าชอบเล่นการพนัน
นั่นก็ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งมันคือเวรกรรม ที่ป้าทำให้เด็กต้องถูกทอดทิ้ง บีมเอามา2,000
ค่ะคุณออม
ขอบคุณค่ะลาแล้วนะคะ
บีมเดี่ยว
ครับคุณออม
ค่ะคุณออม
วันนี้ไปยึดที่ป้าจุ๋ม แล้วไล่ทุกคนที่อยู่ในบ้านนั้นออกให้หมด
ค่ะคุณออม
ครับคุณออม
พี่จุ๋ม พี่จุ๋มขโมยโทรศัพท์ฉันไปทำไม
มือถืออะไรฉันไม่ได้ขโมยของแกฉันไม่รู้เรื่อง
พี่จุ๋มเราอยู่กันแค่สองคนถ้าพี่ไม่ได้เอาไปแล้วใครจะเอาไปอย่ามาโกหกหน่อยเลย
นี่แกกล้าขึ้นเสียงกับฉันเหรอ
นี่ พี่จุ๋มจะเก็บเสื้อผ้าไปไหนเนี่ย
ฉันก็จะไปตามทางของฉันนะสิ
หมายความว่าไงอะพี่จุ๋ม
ก็หมายความว่าที่ผืนนี้มันกำลังจะโดนยึดและฉันก็กำลังจะไปตามทางฉันไง
แล้วฉันล่ะพี่จุ๋ม
นั่นมันก็เรื่องของแกไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน
พี่จุ๋ม พี่จุ๋ม นี่แกหลอกให้ฉันทิ้งลูกทิ้งผัวเหรอฮะพี่จุ๋ม
จะมายึดที่เหรอ
ใช่ จะไม่ยอมเหรอ
ใครบอกไม่ยอมอยากจะยึดก็ยึดไปสิเชิญ
ไปฉันนะอยู่เฉยๆไปไม่ต้องดิ อย่าทำของฉันนะ อย่าทำฉันเลยฉันไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้
เหรอ แล้วทีตอนทิ้งลูกไว้ข้างทางทำไมไม่คิดบ้างว่าเขาจะอยู่ยังไง
นี่ เธอรู้ได้ยังไง
อ้าวออยจะไปที่ไหนน่ะ ไปที่อื่นไป
ลุง หนูหิวข้าว หนูมาขอข้าวกิน
ไม่ได้ไม่ได้ ไปที่อื่นไป เดี๋ยวเจ้าของรีสอร์ทเข้ามาเห็น ออกไป
ลุง หนูหิวข้าวจริงๆ ขอข้าวหนูกินเถอะนะ
บอกไม่ได้ก็ไม่ได้สิ ออกไป
ลุง
ลุงไม่ต้อง มากินข้าวสิ ตอนที่สูญเสียทุกอย่าง แล้วรู้สึกยังไง
คิดถึงลูก คิดถึงพี่เสิร์ช ไม่รู้ป่านนี้จะเป็นยังไง
ตอนนี้สำนึกแล้วใช่ไหม รู้ไหม ว่าลูกที่คุณทอดทิ้ง เขาลำบากขนาดไหน กว่าเขาจะเติบโตมาได้จนถึงทุกวันนี้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ
อย่าบอกนะ ว่าหนูคือหนูวัน ลูกของแม่
ไม่มีแล้วแหละหนูวัน เพราะตั้งแต่ที่คุณทิ้งเขาไป เขาก็เปลี่ยนชื่อใหม่ ชื่อ หนูบีม มันคือเวรกรรม ที่ป้าทำให้เด็กต้องถูกทอดทิ้ง
ไปฉันนะอยู่เฉยๆไปไม่ต้องดิ
บีมลูกแม่
ไป อย่ามาใช้คำว่าแม่ เพราะไม่มีแม่คนไหนหรอก ที่ทิ้งลูกไว้ข้างถนนแบบนั้น
บีม ฟังแม่ก่อน
ไป
ไปแล้วแม่ไป
ไป
บีม ฟังฉันนะ ผูกใจเจ็บในอดีต มันก็จะทำร้ายอนาคตนะ ตอนนี้ยังไม่สาย มีโอกาส จงเริ่มต้นใหม่เถอะ
บีม อภัยให้แม่นะลูก แม่ บีม
เฮ้ย ไม่ได้ยินหรือไงฉันบอกให้ไปยกกระเป๋ายังมายืนหูทวนลมอีก
ตาเดียวทำไมมันยังไม่มาอีกลูก
ไม่รู้เหมือนกันครับคุณแม่ ลุงหูหนวกเหรอหรือจะให้ผมแค่หูให้ เอาเฮ้ย ไปยกกระเป๋าให้ฉันเดี๋ยวนี้เร็ว
โทษนะคะมีอะไรกันเหรอคะ
ผมให้ลุงเขายกกระเป๋าให้แต่เขาไม่ยอมไปแถมยังทำท่ากวนผมอีก
อ๋อ ลุงเขาไม่ได้กวนหรอกค่ะลุงเขาหูหนวก แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของลุงด้วยที่จะต้องมายกกระเป๋าให้ลูกค้าค่ะ
แต่ฉันสั่งมันก็ต้องทำ พวกเหลือบลิ้นไหลแมงมอดเม็ดงาเป็นภาระของรีสอร์ทแท้ๆฉันจะไล่ไปให้หมด
โทษนะคะไม่ทราบว่าคุณเป็นใครเหรอคะถึงมีสิทธิ์มาไล่คนของฉัน
หน่อยกล้าพูดนะหล่อนว่าคนของฉัน ฉันนี่แหละเจ้าของรีสอร์ท
ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ คุณจิรายุขายรีสอร์ทให้คุณเหรอคะ
ตอนนี้ยังแต่น้องสาวฉันเป็นแฟนกับคุณจิรายุ ไม่นาน พวกเราก็จะเป็นเจ้าของรีสอร์ท
ไปยกกระเป๋าเดี๋ยวนี้
ลุง เดี๋ยวลุงไปยกกระเป๋าที่รถ เอาไปไว้ที่ห้องนอนนะ เดี๋ยวหนูไปช่วยจ้ะ
ตาเดียว
ครับคุณแม่
ไปดูซิเดี๋ยวมันจะขโมยของ เดี๋ยวแม่จะไปเดินดูสวนไผ่ตรงนี้หน่อย
ครับ
พี่มิว
หืม
รักบีมไหม
รักสิถามทำไมเหรอบีม
ถ้าเราแต่งงานกันยกรีสอร์ทนี้ให้บีมได้ไหมบีมอยากมีรีสอร์ทเป็นของตัวเอง
รอให้ถึงเวลานั้นก่อน แล้วเราค่อยว่ากัน
ก็ได้ งั้นตอนนี้ฝากงานให้พี่เดียวหน่อยได้ไหมพี่ชายของบีมตกงานเป็นผู้จัดการรีสอร์ทก็ได้
ตอนนี้รีสอร์ทมีคุณลูกหมูเป็นผู้จัดการอยู่แล้ว
ก็ไล่มันออกไปสิแล้วเอาพี่ชายบีมมาเป็นผู้จัดการแทน นะพี่มิวนะ นะพี่มิวนะ
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจครับขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับผมขอโทษอีกครั้งครับ พี่จุ๋ม
ไอ้เสิร์ชจริงๆด้วยไอ้เสิร์ชไอ้เด็กทุนมหาลัย นี่อย่าบอกนะว่าแกเป็นคนสวนคนตัดหญ้าที่รีสอร์ทนี้
ใช่ครับผมว่างก็เลยมารับจ้างตัดหญ้านะครับพี่จุ๋ม
โอ้ยเป็นยังไงล่ะแย่งทุนฉันโดนฉันสาปแช่งเรียนจบขอให้แกไม่ได้ดีแล้วตอนนี้ดูสิแกเป็นคนสวน
พี่จุ๋มครับมันไม่เกี่ยวกับการสาปแช่งหรอกนะครับผมเต็มใจทำเองใครๆก็ทำกันมันเป็นอาชีพที่สุจริต
อ๋อเหรอไหนลองทำท่าบึ้นๆสิฉันจะขอถ่ายรูปหน่อย เอาสิเสิร์ชยืนให้เท่ๆหน่อยเพื่อนๆในกลุ่มเขาจะได้กระเลี้ยวกิ่วกิ้ว <laughs> เร็วๆมาแล้วมาเร็วมอ เฮ้ยเสิร์ชมาเร็วเกินไป ไปพี่ช่วยแม่ด้วย
คนอะไรเนี่ยไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีนิสัยก็ไม่เปลี่ยน
ไปค่ะคุณแม่ ไม่รู้ว่าน้ำเย็นหรือเปล่าเนาะ
น่าจะเย็นแหละลูกกำลังสบาย ไอ้เสิร์ช
อ้าวพี่จุ๋ม
ไปที่อื่นก่อนฉันกับลูกสาวจะมาเล่นน้ำ
ไม่ได้หรอกครับพี่จุ๋มผมยังทำความสะอาดไม่เสร็จเลย
หืมแกก็ไปตัดยงตัดหญ้าทำอย่างอื่นก่อนสิ
ก็ไม่ได้อยู่หรอกครับพี่จุ๋ม
ทำไมไม่ได้
เครื่องตัดหญ้ามันเสียผมถึงต้องมาล้างสระว่ายน้ำนี่ยังไงล่ะครับ
หืมเครื่องมันเสียแกก็ใช้ปากกัดหญ้าสิไม่เห็นจะยากเลย แล้วแกก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วแกก็กลืน ของโปรดคนสวนอย่างแกไม่ใช่เหรอ
ไร้สาระไม่เลิกทั้งคู่เลย
คุณแม่คะเขาว่าเราค่ะ
ไอ้เสิร์ชไปกินหญ้า
พี่จุ๋มก็ลองพาลูกพี่จุ๋มกินให้ผมดูก่อนสิครับ
ย้อนฉันเหรอ หมั่นไส้นะ
อุ้ยลุงไหนบอกว่าน้ำยังเล่นไม่ได้ไงทำไมชิงเล่นซะก่อนล่ะ
คุณแม่ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่มีอะไรหรอกลูก ไอ้เสิร์ชมันอยากเล่นน้ำแม่ก็เลยส่งเคราะห์ให้
เป็นอะไรหรือเปล่าคะท่านประธาน
เป็นหรือเปล่าครับคุณพ่อ
อะไรนะ
คุณพ่อ
ท่านประธาน
ทำกับคุณพ่อผมขนาดนี้ พวกคุณออกไปจากรีสอร์ทผมเดี๋ยวนี้
ลูกบิวใจเย็นๆนะพ่อเสิร์ชใจเย็นๆนะ
พี่มิวไม่รักบีมแล้วเหรอ
แล้วงานผมล่ะครับ
ออกไปเดี๋ยวนี้ หรือจะให้ผมแจ้งตำรวจ ข้อหาบุกรุก และทำร้ายคุณพ่อผม
ไม่นะไม่เดี๋ยวยังไม่ได้ออกไปลูกไป
สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
โอฮะโอฮะโอฮะโอ โอฮะโอฮะโอฮะโอ ชลบุรีเขามีหมูแดงอะแดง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 สีสะเกตก็มีหอมแดงอะแดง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 ฮิปโปน่ารักทั้งคู่ ลูกฮิปโปน่ารักทั้งคู่โดยเฉพาะตัว